กำลังตื่นเต้นอยู่ในใจนะกับอันนี้นะอ่ะโอเค4นาทีแล้ว ผมเปิดดูเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยหันมาอ่าน แชททีหลังนะอ่ะขอผม enjoy ตรงนี้นิดนึง 25 ปีของการเดินทางไม่มีที่สิ้นสุด
1996.
ตอนที่มันย้อนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สนุกดีนะ Red Green
Cable.
ใช้
Trade.
สายลิงก์นะ trade แล้วก็ battle ใช่ไหมแล้วก็การ์ดโอ้โหการ์ดยุคนั้นเหรอโอ้โหนี่แม่ง
Trading. Anime.
มีการ์ดยุคนั้นด้วยเหรออนิเมะภาคแรกครับภาคนี้เคยดู
Blue, yellow.
Blue กับ Yellow อันนี้อ๋อมันเรียงผ่านมาเลยเนอะโอ้โหแล้วไปเครื่องนี้เลยเหรอ
N64 transfer.
อันนี้ไม่เคยเล่นเลยฮะ อะไรเครื่อง 64ป่ะโปเกมอน
Top.
Snap ไม่เคยเล่นเลยครับ Snap
Step counter.
Step Counter
Rumble pack.
อันนี้เคยอยากได้นะแต่ว่าตอนเด็กๆไม่มีตังค์จะซื้อ
Pinball. Camera. Snap.
Snap ป่ะเนี่ยไม่น่ามั้งไม่น่ามันแค่ย้อนมาถึง
Sprint.
Snap เฉยๆ
1999.
1999
Gold Silver.
Gold and Silver นะครับน่าจะเป็นยุคทองที่สุดของ
Evolution.
โปเกมอนยุคนั้นละ
Trading card. Anime.
อนิเมะภาคคริสตัล
Crystal. Mobile adapter.
มีต่อกับโทรศัพท์ด้วยเหรอมีต่อกับโทรศัพท์ด้วยเห
Teletrade.
รอ
Panel puzzle.
โปเกมอน Puzzle ถามจริง
Gaming device.
Gaming Device
Skateboard.
Skateboard
Puzzle.
Block Puzzle นะฮะ
E-reader.
E-Reader
Database.
มีรูดการ์ดแล้วเล่นได้ด้วยเหรอ โอ้โหภาคเมื่อกี้เป็นภาพที่ผมเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะให้ตายเหรอไม่รู้จักได้ไงวะ Multi Bat Trading Card ยุคเก่าอนิเมะ Fire Red กับ Leaf Green อ่าฮะอ่าฮะภาคอันนี้เป็นยุคที่ผมข้ามๆนิดนึงนะ
Dungeon. E-reader plus.
นี่ผมเพิ่งรู้จริงๆว่ามันมีโปเกมอนที่เรา ข้ามไปเยอะเนาะ
2006.
Diamond Pearl แล้วหยุดเลยไหม <laughs> USB Link ถามจริง อ๋อ Global Trade โอเคโอเคโอเคเคยใช้อยู่ Global Trade
Heart Gold, Soul Silver, Sprint, Loop Line,
ยุคของ DS
Transfer, Walk Together, Together,
เอาไปเดินได้
QR Coin, Arcade Cabinet,
อันนี้ก็น่าสนุกดีแต่ประเทศไทยไม่ได้เล่นหรอกใช่ไหมมันเป็น
2010.
เกม arcade ของญี่ปุ่น Black and White Rotation Battle ก็เป็นอะไรที่สนุกนะ Rotation Battle อนิเมะภาค Best Wish ป่ะ
Digital gift.
สวัสดีทุกคนนะผมยังไม่อ่านแชทนะผมกลัวโดน spoil มากนะฮะ
Community site.
เขาให้ความสำคัญกับการ์ดมากเลยเนาะ
Keyboard.
อ๋อฮะ Toy Battle อ๋อเครื่องบินเจ็ตที่เป็นลายโปเกมอนใช่ไหมฮะ AR Database อันนี้สนุกมากตอนช่วง 3DS สนุกมาก อันนี้ยุคที่เราเริ่มทำเพจเนอะ ไอ้นี่เป็นการยุคที่มันมากไอ้สีทองเนี่ย
Omega Ruby, Alpha Sapphire.
เอา Omega Ruby Alpha Sapphire
Art training.
ก็เป็นภาคที่สนุก
Outbreak.
Outbreak เอ้ย Outbreak อ๋อไอ Outbreak คือหมายถึงที่โยโกฮาม่าใช่ป่ะ Shuffle ในมือถือ Game Over Gotcha Catch Them All การเดินทางครั้งใหม่ปะเนี่ย อ๋อ Pokemon Go 2016 เนอะ Pokemon Go แล้วก็มาพร้อมกับ Sun Moon ด้วย ซีมูฟ
Ultra Sun, Ultra Moon.
ไอ้ปิการอมมันตั้งแต่ยุคนั้นเลยวะ แท็บเกม <laughs> เกมคอยคี
Trainer.
เทรนเนอร์ อ๋อ Customize Shirt เหรอ Detective Pikachu จริงๆ ภาคนี้ผมดูแล้วผมสนุกนะ ผมรู้สึกโอเคเลย 2019 ครับ Sword and Shield Wild Area Gigantamax Trading Card Remote Battle เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันอย่างนี้จริงใช่ Expansion Pass แล้วก็มีโปเกมอนแปรงฟันอนิเมะภาพสวยนะภาคเนี้ย Virtual Festival อันนี้เห็น แล้วก็ DLC เนอะ เกม Collection หนังสือ สินค้า ร้านค้า ไวรัล อาหาร แฟชั่น ศิลปะ พาหนะ Live Performance Championship Go Fest โปเกมอนมันมีทุกอย่างจริงๆเนาะ เป็น เอาเฉพาะ Presentation ตอนเริ่มเนี่ย สนุกมากนะ ไม่ใช่สนุกมากดิ ผมว่าดีอ่ะ เริ่มได้ดีนะ เริ่มได้ดี โอเค เริ่มได้ดี 25 ปี ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของข้าพเจ้า อ่ะ รีเมคชัวร์
Hello everyone,
สวัสดีครับ
I'm Ishihara from the Pokemon Company.
ผมอิชิฮา ระซึเนคาสึ CEO ของ Pokemon Company
February 27th is the date Pokemon Red and Pokemon Green were released in Japan,
27 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันที่โปเกมอน
marking the beginning of the Pokemon series.
Red กับ Green ออกขายในญี่ปุ่นนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของโปเกมอนซีรีส์
An astounding 25 years have passed since the Pokemon series was born.
แล้วก็ 25 ปีผ่านไปแล้ว นะครับ ที่โปเกมอนซี
We've shared so much with you over the past 25 years, through our games, but also through so many other mediums, thanks to the support you've all shown us.
รีส์เนี่ยมันได้ถือ กำเนิดขึ้นมา เพราะว่าเราสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ก็เลยมี 25 ปีที่
Thank you,
มีความทรงจำมากมายนะครับ
each and every one of you.
ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ
Today,
วันนี้
Mr. Utsunomiya will introduce our latest updates.
อาจจะมีคนมาพูดถึงอัปเดตล่าสุดนะครับ ผมฟังชื่อไม่ทัน
Hello there, my name is Utsunomiya from the Pokemon Company. First,
ทาคาโตะนะ ครับ
I'd like to give you the latest update on the new Pokemon Snap game.
เป็น อัปเดตล่าสุดของ Pokemon Snap อ๋อ
We've put together a video that will show you some of the gameplay.
Pokemon Snap ก่อนเนาะ
Please have a look.
จะเป็นวิดีโอที่ให้ดูตัวของ gameplay ของ Pokemon Snap เลยนะฮะ
Welcome to the world of new Pokemon Snap.
ยินดี ต้อนรับ สู่
This is the Lental region.
โลกของ Pokemon Snap นะครับ
You'll ride the Neo 1 through the jungle,
เราจะได้ เข้าไปสู่
across the desert, and even under the sea to research Pokemon in their natural habitats.
ป่า ผ่าน ทะเลทรายหรือว่าลงไปใต้ น้ำเพื่อที่จะทำการวิจัย โปเกมอนที่อยู่ในพื้นที่
And of course, you won't be alone.
แหล่งอาศัยของมันเลยนะ ครับ และแน่นอนว่า เราจะไม่ได้ไปด้วยตัวคนเดียวนะครับ
Professor Mirror, who's doing research in the Lental region,
ที่ มีศาสตราจารย์ ที่คอยดูแลเรา
and research team members Rita and Phil are there to support you,
ด้วยนะครับ แล้วก็มี team member ด้วยนะครับฟรีด้ากับอีกคนนึงชื่ออะไรผมฟังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะ
so you're in good hands. Now then, let's get that research started. By watching wild Pokemon, you can discover behaviors and expressions that are rarely seen.
เรามาเริ่มทำการ research กันเลยนะฮะ
Look,
เราจะได้ เห็นการแสดงออกของโปเกมอนที่เราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ
a surfing Alolan Raichu.
การแสดงออก ทางสีหน้าหรืออะไรแบบนี้นะครับ
And there's Vaporeon. Let's try throwing it a Fluffruit.
นี้เจอชาววาส
That's it. Now's our chance.
ดีนะผมว่าดีนะเหมือนเราเข้าซาฟารีจริงๆเลยนะ เหมือนเราไปซาฟารีจริงๆเลย
Oh, it's Tyranitar.
บันกิรัสแต่ผมเกลียดบันกิรัสตัว
What a wild way to eat.
เล็กอ่ะ มัน ควรจะใหญ่กว่านี้ป่าวะแต่
Here's a park at night.
ขนาดจริงมันเท่านี้นะ แล้วก็ที่สวนในตอนกลางคืนนะครับ
Let's try playing a melody.
ลองเล่นเพลงให้เขาได้
Oh,
นะครับ try to play melody
that sure made Hoot Hoot happy.
เรามาถ่ายรูปเจ้าโฮโฮที่กำลังมี ความสุขกันอยู่นะครับ
You'll also have Illumina Orbs, something the professor invented.
แล้วก็มีลูกแก้วเรืองแสงนะครับ
If you use one of these,
ที่ศาสตราจารย์ ใช้ในการ
you can make any Pokemon glow.
ศาสตราจารย์ได้วิจัยขึ้นมานะครับ มันสามารถทำให้โปเกมอนเรืองแสงได้นะครับ เป็นลูกแก้ว
Whoa! Those flames changed color!
อ๋อ ไฟเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าด้วยนะครับ เจ้าฮิบันนี่
Make good use of your tools to take shots that really stand out.
อ๋อ ให้เราใช้อุปกรณ์ในการถ่าย
Then, show the photos you took to the professor.
รูป ให้ได้รูปถ่ายที่ดีที่สุดออกมานะ ครับ
Oh, 4 stars!
ไม่ใช่แค่ถ่าย อย่างเดียวนะครับสามารถใช้
He captured a rare moment there.
อุปกรณ์กับมันได้ด้วย
Catch a variety of different behaviors on camera to fill up your Pokemon photo decks. And there's more!
ถ่ายรูปเพื่อที่จะเพิ่มเด็กนะครับ
You'll be able to edit the photos you've taken.
สามารถที่จะ add photo ภาพที่เราถ่ายมาได้แล้วด้วยนะครับ
Use features like stickers and frames to make your favorite photos even more special.
ใช้สติกเกอร์ได้นะครับ โห
And I'm sure you'll want to show off your best photos, right? We know that feeling well. When you want to do that,
โปเกมอนอินสตาแกรม
it's time to go online. You can share your favorite photos and check out photos from around the world.
มีคนกดไลค์ได้ด้วยเหรอ
And if your photo becomes popular, it might even be featured and get more attention. Seeing something like that may inspire you to go back and take even more photos.
ถ้าหากว่าของเราดังขึ้น มาอาจจะได้เป็น feature ด้วย
We're getting closer to the start of your adventure.
โอเค คอยคิงอ่ะ
Unexplored islands and plenty of Pokemon await in the Lental region,
เราชอบอ่ะชอบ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  บางทีเราเล่นโปเก มอนเราไม่ได้อยากจะ battle นะเราอยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอยากที่จะเข้าไปอยู่ในโลกของมันใช่ป่ะ
so make sure you're prepared. Whoa! Is that the mythical Pokemon Celebi?
นั่นมันโปเกมอนมายาเซเลบี้นี่นา
Get ready! The Lental region is waiting for you!
พร้อมหรือ ยัง เป็นเขตใหม่อะผมฟังไม่ชัด เดือน4โอ้เมษามาเลยโอ้ยสุดยอดแจ๋วเยี่ยม ว้าว
What did you think?
คิดยังไงบ้างครับ
I hope you're looking forward to the game's release on April 30th.
หวังว่าคุณ จะเฝ้ารอนะวันวางขายของโปเกมอน Snap นะครับต่อ
Next, I'd like to tell you about several events we're holding to celebrate Pokemon Day.
ไปเราจะพูดถึง อีเวนท์ที่เราจะจัดขึ้นนะครับเพื่อที่ทำการ
In the Pokemon Sword and Pokemon Shield games,
เฉลิมฉลองโปเก มอน 25 ปีนะครับโปเก มอน Sword and Shield นะครับ
special Max Raid battles featuring Gigantamax Pikachu are underway.
จะมี Max Raid ปิกาจูนะครับอ๋อเป็นอีเวนต์ Max Raid ปิกาจูรู้สึกตอนนี้จะเริ่มต้นแล้ว
And in Pokemon Cafe Mix,
หรือเปล่า แล้วใน โปเกมอน Cafe Mix นะ
we're holding a promotion in which you can receive 2,500 golden acorns for logging in.
ครับ ก็จะได้ เพชรนั่นแหละนะครับ น่าจะเพชรกาชา
In Pokemon Go, Articuno, Zapdos, Moltres, and even Mewtwo are appearing in legendary raid battles as part of a Kanto-themed celebration event.
โปเกมอน Go อ๋อ Legend ของภาคแรกจะมาให้จับใช่ ไหมครับ
In Pokemon Masters EX, Galar Region Champion Leon and his partner Pokemon Charizard will arrive at last.
โปเกมอน Master EX อ๋อแดนดี้มาแล้ว ค่ะ
We hope you'll enjoy these events.
หวังว่าทุกคน จะ enjoy กับ
Next, I'd like to present the latest news about the Pokemon video game series.
อีเวนต์เหล่านี้นะครับต่อไปผมจะพูด ถึง ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับโปเก มอนวิดีโอเกม
Have a look at this video.
มาดูวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าครับ รีเมคแล้วแหละ ย้อนไป Gen 4 2007 Gen 4 เครื่องยุค DS นะครับ ยุคเริ่มต้นของ DS เลยป่ะ Diamond Pearl คือผมมาเล่นตอนที่มันเป็น Platinum แล้ว ผมใช้DS ที่มันไม่ใช่รุ่นเนี้ย ไม่ใช่รุ่นตัวอ้วนอ่ะ Gen 4เป็น Gen ที่ดีมากนะฮะ ใครที่ไม่เคยเล่นนี่คือแบบ ควรที่จะเล่นจริงๆอ่ะ มาสัมผัสกับประสบการณ์นั้นสุดของจริงป่ะ ปกติเกมรีเมคอ่ะมันจะรีเมคให้ทันยุคนะ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นเกมรีเมคที่ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงหน่อยนะครับ
อึ้งเลย 5,500
ปกติการรีเมคเกมมันจะรีเมคให้ทันยุคทันสมัยนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นเกมที่รีเมคแล้วมันถอยหลังลงไปอ่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นเกมที่มันรีเมคแล้วมัน ถ้ามันรีเมคแล้วย้อนยุคมันจะรีเมคทำไมวะ Brilliant Diamond Shining Pearl เราร้องขอโปเกมอนภาคนี้มากเกินไปหรือเปล่าอ่ะเราร้องขอรีเมคภาคนี้มากเกินไปหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยผมไม่โอเคเลยว่ะ คุณตลกเหรอผมตลกไม่ออกเลยว่ะคือมันตลก คือเกมมันตลกเว้ยเกมแม่งตลกมากอ่ะแต่ผมตลกไม่ออกว่ะ ตลกไม่ออกจริงๆนะมัน เชี่ย เชี่ย Gen 4เป็น gen ที่ดีมากนะครับเป็นเกม gen ที่ผมกลับมาเล่นอ่ะผมเลิกไป7ปีได้มั้งแล้วผมกลับมาเล่นแล้วเล่นจริงจังจาก gen 4เลยนะ เดี๋ยวประเด็นนี้เราค่อยพูดใน stream ต่อจากนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่า นี่รีเมค Gen 4 คือ ผมไม่ได้ want รีเมค Gen 4 ขนาดนั้นนะ แต่มันถึงเวลาที่เหมาะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะมาแล้วจริงๆนั่นแหละ มันไม่มีรีเมคที่ไหนทำ มันไม่มีเกมรีเมคที่ไหนที่รีเมคออกมาแล้วมันดูย้อนลงไปอีกอ่ะ ยังมีอีกเรื่องราวที่เฝ้ารออยู่ ซีรีส์โปเกมอนจะเข้าสู่ยุคใหม่ โอ้ภาพ
This is a tale from a long, long time ago,
ดี นี่คือดินแดนชินโอจาก
when the Sinnoh region was still only a vast wilderness.
ช่วงเวลาที่ นานมาแล้ว ในช่วงที่ยุคในช่วง ที่
A certain village bustled with the comings and goings of people, while in the mountains and seas, Pokemon roamed as they pleased.
ยังมีแต่ป่า เขา ในยุคที่โปเกมอนยังอยู่ในป่าเขาอย่างเป็นอิสระ เหมือน Breath of the Wild อ่ะ ใช่ไหมใช่อย่างที่คิดไหมจะทำก็ทำได้ไงอ๋อมีสู้ด้วยเหรอจะทำมือทำได้โธ่แล้วมันเป็น3ตัวเนี้ยคนละเจนกันเลยคืออะไรฮะ Open World ชูโอ้โปเกมอนแบบโปเกบอลแบบเก่าอาซิอุสอัปปาก้าทองโยโปเกมอนเลเจนด์อาซิอุส ก็ทำได้นี่หว่า แม่งก็ทำได้อ่ะ คือถ้าจะได้ดีๆแบบนี้เราก็ต้องได้ รีเมคแบบนั้นด้วยใช่
I'm pleased to announce two new additions to the Pokemon video game series, both taking place in the Sinnoh region.
ไหม
First, I'd like to present the Pokemon Brilliant Diamond and Pokemon Shining Pearl games. These are faithful remakes of the Pokemon Diamond version and Pokemon Pearl version games,
ผมอยาก ที่จะแนะนำโปเกมอน Brilliant Diamond กับ Shining Pearl เกม
which were released for the Nintendo DS system in Japan 15 years ago.
สายตาตอนเขาพูด สายตาเขาแบบ ฉันจำเป็นต้องพูดไปอ่ะ ฉันเข้าประชุมมาแล้ว ฉันไม่อยากจะรับหน้าที่นี้หรอก แต่ว่าฉันก็ได้รับมอบหมายมา
The Pokemon Brilliant Diamond and Pokemon Shining Pearl games, remakes of the Pokemon Diamond version and Pokemon Pearl version games which were released for the Nintendo DS system,
แล้ว ฉันเป็นคนพูดเองก็ได้ รู้สึกว่า คุณทาคา โตะ สีหน้าเขาแบบเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ
are coming to Nintendo
สีหน้าคือแบบ ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับโปเกมอน Brilliant Diamond กับ Shining Pearl นะครับ สายตาเขาอ่ะ คุณดูสายตาเขาดิ กูมโนปะเนี่ย
Pokemon Shining
System in Japan of the Pokemon Diamond. These are faithful first series. I'm pleased to announce two new additions to the Pokemon video game series, both taking place in the Sinnoh
คุณรู้สึกปะเขาสายตาเลื่อนลอยแล้วอ่ะ คุณทากาโตะเขาแบบ กูต้องเป็นคนประกาศอ่ะ เออ คือกูรู้แหละว่า <laughs> มันคงไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ แต่กูต้องเป็นคนพูดไง กูช่วยไม่ได้อ่ะ
region. First, I'd like to present the Pokemon Brilliant Diamond and Pokemon Shining Pearl games. These are faithful remakes of the Pokemon Diamond version and Pokemon Pearl version games, which were released for the Nintendo DS system in Japan 15 years ago.
15 ปีนานจัง
The Pokemon Brilliant Diamond and Pokemon Shining Pearl games, remakes of the Pokemon Diamond version and Pokemon Pearl version games which were released for the Nintendo DS system, are coming to Nintendo Switch. These games will be developed by ILCA Inc., who also worked on Pokemon Home.
Developed by ILCA
The project is being directed by Yuichi Ueda of ILCA, as well as Game Freak's Junichi Masuda, who was the
อ๋อ director สองคนจาก ILCA เนี่ยเหรอ คือผมก็ไปคิดแทนคนอื่นนะเนาะแต่ถ้าผมเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาของ Gen 4อ่ะ ผมจะเจ็บปวดมากเลยนะตอนเนี้ย
director for the original Pokemon Diamond version and Pokemon Pearl version games. Your adventure will take place in the Sinnoh region. Rich in nature and with towering Mount Coronet at its heart, it is a land of many myths passed down through the ages. The sense of scale of the original game's towns and routes has been carefully preserved, and you'll be able to travel through familiar locations once again. You'll set out on your journey after choosing either Turtwig, Chimchar, or Piplup as your first partner Pokemon. In these games, you can enjoy a grand adventure together with all the Pokemon from Pokemon Diamond version and Pokemon Pearl version.
Newcomers and previous visitors to the Sinnoh region alike can look forward to experiencing the original Pokemon Diamond and Pokemon Pearl stories, freshly recreated for Nintendo Switch.
ผมขอพูดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันก่อนที่มันจะจบก่อนที่จะไปพูดต่อ คือ ทุกคนน่าจะรู้สึกถึง โปเกมอนในยุคก่อนๆนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่มันจะถึงภาคซันมูนนะครับ โปเกมอนในยุคก่อนๆเนี่ยเวลาเราเล่นน่ะเรา ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เราไป battle กับเพื่อนไปสู้กับเพื่อนนะครับ ความรู้สึกตอนที่เราเล่นเนื้อเรื่อง ตอนที่เราเดินออกเดินทาง ผ่านเรื่องราวต่างๆ ในเนื้อเรื่องไปเราสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณ อะไรบางอย่างที่มันมีความเป็นโปเกมอน ซึ่งเรารู้สึก สนุก เรารู้สึกได้รับการผจญภัยที่แท้จริงจากการเดินทางกับโปเกมอนในตอนนั้น มันคือจิตวิญญาณของโปเกมอนที่มันไม่สามารถที่จะตีความออกมาเป็นรูปธรรมได้ แต่ว่ามันคือความรู้สึกที่พวกผมคิดว่าพวกเราทุกคนได้รับอ่ะ แล้ว คือ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ร้องขอภาค Gen 4 ขนาดนั้นนะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ถึงเวลาจริง ๆ แล้วแหละที่มันก็ควรมาแล้วจริง ๆ แต่ถ้าหากว่ามันออกมาแบบนี้อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันคือการ เล่นตลกกับ ความรู้สึก ของคนที่เล่น Gen 4 ในอดีตมาก ๆ เลยอ่ะ มัน จิตวิญญาณที่เรารู้สึกจากเกมโปเกมอนอ่ะ มัน แต่อีกแค่ภาพนะก็เข้าใจว่าแต่อีกแค่ภาพนะ แต่ มันรู้สึกเหมือนเราโดนเล่นตลกมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ขอมากเกินไปที่เราอยากให้มันเป็น Gen 4 ที่ มันมีคุณภาพมากกว่านี้ คือแค่เห็น trailer แรกโอเคแหละมันตอบไม่ได้หรอกครับ เราตัดสินทุกอย่างจากกราฟิกมันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหม แต่ว่า ผมมองไม่เห็นจิตวิญญาณที่ว่านั้นเลยอ่ะ สำหรับผมถ้ารีเมคได้อย่างนี้ก็ ใช้เวลามากกว่านี้ก็ได้ ผมไม่ว่านะ ถ้าแบบก้มหัว ถ้าแบบก้มหัวขอโทษบอกว่า เราทำไม่ทันจริงๆ แต่เราอยากทำมันให้ดีนะ คุณรอเราหน่อยได้ไหม ผมโอเคมากเลยนะ แต่ผมไม่ได้โอเค ผมไม่ได้เกลียดมันอะไรนะ มันก็
What did you think? Pokemon Brilliant Diamond
เมื่อกี้ คุณทากาโตะบอกว่า คุณคิดยังไง ในหัวผมคือแบบเฮีย
and Pokemon Shining Pearl will launch simultaneously around the world late this year. We hope you're all excited for a nostalgic yet fresh adventure in the Sinnoh region.
Next, allow me to introduce you to the Pokemon Legends Arceus game.
Pokemon Legends Arceus
Pokemon Legends Arceus represents a new approach for the Pokemon video game series. Development is in full swing at Game Freak with the aim to deliver a gaming experience that
Development in full swing with the Game Freak นะครับ โอเค เราอย่าไปด่า Game Freak เขาเยอะเลยฮะในอย่างน้อยเขาก็ทำอันนี้ออกมาดีนะ
breaks new ground for the Pokemon series.
เหมือน จะดีนะ โปเกมอนของที่ เป็น Legend
Please have a look at this video.
The events of this game unfold in the Sinnoh of old. In this time, too, Mount Coronet towers over the center of the region.
ซินโอ ในยุคนั้นก็เขา
Pokemon live freely in the wilds here,
เทนกังว่ะ
but the harsh environments may be different from the Sinnoh region you remember.
ก็เป็นเขาที่สูง ที่สุดของชิน โอนะครับ ยุคก่อนดีเหมือนกันนะไปโปเกมอนใน
In this era,
ยุค
people have journeyed to Sinnoh from all over and founded a prosperous village in the hope of learning more about this land.
อดีต บ้าง เป็นยุคที่ใครๆก็เดินทางมาที่ชินโอนะครับ
As for these three Pokemon, Rowlet, Cyndaquil, and Oshawott, it seems they were brought to Sinnoh by a certain professor who encountered them while traveling around various regions.
แต่ แปลกว่าใช้ 3ตัวนี้
You'll set off on your adventure after receiving a first partner Pokemon of your own from this professor. With the village as your base, you'll venture out to the different corners of the region on your quest to create Sinnoh's very first Pokedex.
อ๋อ เราสร้างโปเกเด็ก
Even in this era, wild Pokemon can be caught with Pokeballs.
ในยุคนี้ก็สามารถจับโปเกมอนด้วยโปเก
You can also engage in Pokemon battles alongside your Pokemon allies.
บอลได้นะครับ
Sharpen your skills for both catching and battling Pokemon and strive to complete your Pokedex. Now for the mythical Pokemon that graces the game's title and story, Arceus. According to legend, Arceus shaped all there is in this world. But how is this Pokemon connected to your journey?
ซื้อผู้สร้างโลกนะ ครับ
The answer to this question and more await you in this exciting new action RPG adventure for the Nintendo Switch system.
ผมเป็นคนที่ไม่ได้สายตาดีอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่า frame rate ตกปะครับ ใช่ไหมเมื่อกี้ frame rate น่าจะตกนะอาจจะต้องพัฒนาหรือ optimize หน่อย
Pokemon Legends Arceus will launch simultaneously around the world early next year.
ช่วงต้นปีของปี 2022 นะครับ ปี หนึ่งเต็มๆที่เราต้องรอนะฮะ
We hope you're all excited to set out on these adventures across the Sinnoh region, each one distinctly different from the other, with the wonderfully nostalgic Pokemon Brilliant Diamond and Pokemon Shining Pearl,
หวังพวกเราจะ ตื่นเต้น กับ เกม นะฮะ frame rate ตกเยอะแบบ ชัดเจน
as well
ใช่ไหม คือผมเป็นคนที่มองอะไรไม่ออกนะครับ ไม่ได้มองออกขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าตกอ่ะ
as the Pokemon video game series' new journey, Pokemon Legends Arceus.
แต่ที่ผม
As Pokemon celebrates 25 years, we will continue to challenge ourselves and deliver new ways for everyone to enjoy Pokemon even more.
ว่าดีที่สุด ก็เฉลิมฉลอง 25 ปี เรายังคงที่จะ challenge พวกเราตัวเราเองต่อไป นะ แล้วขอให้
Thank you very much for watching.
พวกคุณเนี่ย enjoy กับโปเกมอนยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลดเสียงนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเปิด Discord เนาะผมเปิด loop ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู Discord หน่อย